สวัสดีครับ ผมเซลบีบีจากฟอร์ดคลองหลวงนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้นะครับผมตัวเจ้า Wildtrak นะครับ ราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ ตัวนี้จะเป็นขับสี่นะครับผม ตัวนี้บอกตรงเครื่องแรงมากเลยครับ เราจะมารีวิวนะครับว่าเราอะแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง แล้วลูกค้านี่บอกตรงถูกใจนะครับ เรานี่ลูกค้าปรึกษาลูกค้าจนออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ มาดูครับว่าเราแต่งอะไรบ้าง จะเป็นหน้า S นะครับ แล้วก็เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ แบบนี้ แล้วก็สกู๊ปนะครับ สกู๊ปจะเป็นทรงใหญ่นะครับ โลโก้เป็นแรดนะครับ สามารถได้เลือกได้นะครับ เป็นทั้งม้าหรือเป็นแรดก็ได้ครับอ่าเซ็นเซอร์ของตัวเจ้า Wildtrak ตัวนี้จะมีอยู่ หก จุดครับ เนี่ยนะครับ ตามนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะติดให้เหมือนเดิมนะครับ เซ็นเซอร์นี้สำคัญมากนะครับ เป็นระบบแบบว่าระบบเบรกอัตโนมัติ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ครับ รักษาระยะห่างนะครับ ตัวนี้ก็คือขับสี่จะเป็นพิเศษหน่อย ก็คือมีระบบเบรกอัตโนมัติในที่คุณขับรถอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถจะเบรกให้นะครับ เมื่อมีสิ่งกีดขวางตัดหน้าครับ ความปลอดภัยดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมี lane keeping นะครับ ไม่ให้ขับอยู่นอกเลนนะครับ ตัวนี้ครับ อ่าสำคัญนะครับผม มาดูกันต่อเลยครับผม อ่า ที่ครอบไฟนะครับ ตัวนี้เราก็แถมให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบใหม่นะครับ ไฟ bi-แอล อี ดี นะครับ ไม่ว่าเราจะเลี้ยวล้อไปทางไหน ไฟเนี่ยครับแววตานี้ครับ มันก็จะเลี้ยวตามนะครับ ถ้าทั่วไปปุ๊บ เราเลี้ยวล้อปุ๊บไฟก็อยู่ตรงตลอด แต่นี่ไฟใหม่ครับ ไฟ bi-แอล อี ดี ครับ เราเลี้ยวล้อไปทางซ้ายหรือขวา ไฟก็จะหมุนตามครับ อ่าสำคัญมากนะครับ ไฟตัวนี้ครับ bi-แอล อี ดี แล้วก็มี daytime ตัวนี้นะครับ อ่า อย่างนี้ครับ ซุ้มล้อ อันนี้ติดกับชุดมา F ทั้งหน้านะครับผม เป็นซุ้มล้อ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ อ่า ยางนะครับ ยางขนาดขอบ สิบแปดนะครับ มอนเตอร์นะครับ แม็กเราสามารถเลือกลายได้นะครับ อ่า เนี่ยครับ ไบเทอร์โบตัวนี้นะครับ ครอบแก้มเป็นสีกาไฟ ครอบกระจกเป็นสีกาไฟนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า อ่า โอเคครับ นิดนึงครับ อ่า มาดูด้านในครับผมดูด้านในนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ มีระบบจอดเทียบด้านข้างกระลื่นทันไหลนะครับ diff lock นะครับ แล้วก็ลงทางลาดชันนะครับ นี่นะครับ ที่สำคัญคือมีขับสองขับสี่นะครับ สมมุติเราขับรถอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราขับบนท้องถนนแบบลาดยางก่อน แล้วเราเลี้ยวเข้าลูกกลางปุ๊บ เราอยากขับสี่ปุ๊บ เราหมุนนี้ได้เลยครับผม โดยไม่ต้องเบรกครับ โดยไม่ต้องจอดรถครับผม อ่า นี่ครับ นี่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็น push start นะครับ กุญแจก็เป็นแจรีโมทครับ อ่า แบบนี้นะครับ เราถอดได้นะครับ อืม อันนี้ก็สำคัญ โอเคครับ ตรงนี้นะครับอ่ามาพร้อม roll bar นะครับ roll bar นี่ของแท้ติดกับโรงงานนะครับ แล้วก็ราวหลังคานี้ใช้ในงานได้จริงครับ โยกได้รับน้ำหนักได้หลายร้อยโลนะครับผม ลองมือจับเราก็แถมให้ลูกค้าครับแผ่นเล็กเป็นร้อยนะครับผม อ่า มาดูต่อด้านหลังนะครับ อ่านี่ครับดูง่ายๆครับ ดูขับสี่ครับผม ครอบไฟด้านหลังเราก็แถมให้ลูกค้าไป อ่ากันชนเหล็ก อันนี้เป็นโอบข้างนะครับกันชนลูกค้าจะชนด้านข้างนี้ก็ ระวังเลยนะครับ ใครที่มาชนเนี่ยต้องระวังครับรถบี้แน่นอนครับ อ่านี่กันชนเหล็กด้านหลังครับ ก็แถมห่วงโอเมก้าไปด้วยครับสีแดง อะไหล่ลูกค้านะครับผม ผมก็สามารถ ผมก็คืนเก็บคืนลูกค้าหมดนะครับ ตามนี้นะครับ อ่า ดูได้เลยนะครับ อ่า น้องมาดูได้เลยครับอะไหล่เราเก็บคืนลูกค้านะครับแบบนี้ครับกันชนหลังเราก็คืนไปเผื่อลูกค้าอยากจะเปลี่ยนคืนนะครับผม ฝาท้าย ฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ มีตั้งแต่ Limited ขึ้นไปนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรง แล้วก็ Wildtrak ครับเตอร์ครับผม อ่า แล้วก็มีกล้องด้านหลังตรงโลโก้นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ใครสนใจจะออกรถที่เซลบีบีก็ติดต่อได้ครับ ผมเซลบีบีจากฟอร์ดคลองหลวงนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า เก้า นะครับ ขอบคุณนะครับ ใครมาก็ติดต่อเซลบีบีได้นะครับ ขอบคุณครับ